สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำ Armchair ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น Armchair อีกรุ่นนะคะที่แนะนำนะคะ ตัวเบาะเนี่ยทำจากผ้าลินิน แล้วก็ตัวด้านหลังพนักพิงนะคะ จะเป็นเย็บแบบนี้นะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมีที่วางแขนด้วยค่ะ ซึ่งที่วางแขนนะคะก็คือจะทำจากหนังค่ะ เป็นหุ้มหนังนะคะ อันนี้นะคะถ้าเกิดว่าดูจากลักษณะของตัวพนักพิงเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวพนักพิงความสูงเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ เวลานั่งเนี่ยไม่ปวดหลังค่ะ แล้วก็รองรับถึงประมาณช่วงตรงนี้เลยนะคะ ส่วนตัวขาค่ะจะเป็นสีไทเทเนียมแบบนี้เลยนะคะ และตัวโครงด้านหลังนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะตกแต่งด้วยไม้ค่ะทำสีค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเห็น texture ของลายไม้นะคะทำให้ตัว armchair รุ่นนี้ดูไม่เรียบจนเกินไปค่ะ มีกิมมิคในตัวเองนะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ
บ้าน 54เซน